เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Little Nightmares ใน part ที่ ห้า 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 เราคือซิกนะครับ หลังจากที่เราเล่นซิกมาลงท่อนะฮะ อุ้ย อ๋อ control แล้วเดินหน้านี่ว่า แล้วจะไปต้องขึ้นบนใช่ไหม โอเค ข้างบนมีแต่อะไรไม่รู้ เอ้ย มีตะขอ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง แน่ๆตะขอนี่ต้องมีอะไรแน่นอนเลย กดไปก่อนครับ กดไปก่อน เอ๊ะ มันมาสู่ด้านนอกสินะ มีเนื้อแขวนเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว นั่นคือบอสหรือไม่ฮะเฮ้ แสดงว่าเราต้องเจอกับอะไรแปลกๆแน่นอนเลยครับ เอา เอาแล้ว เอาอีกแล้วครับ แสดงว่าอาการท้องเสียกำเริบอีกแล้วสินะ โอ้โห ไม่ไหวแน่เลยว่ะ เร็วๆเพื่อน เดี๋ยวจะตายกันหมดนะเว้ย กับดักหนูไม่ได้แล้ว หรือว่าเราต้องเอากับดักหนูวะ เป็นเหยื่อร่อ เป็นเหยื่อล่อล่อล่อนี่ไง หนูติดกับดัก ตายไหมน่ะ เราทำอะไรมั่งอะ เออ เฮ้ย เดี๋ยว ซิกนี่มันคนกินเนื้อหนูได้แต่ตอนไหนเนี่ย ทุเรศมาก นี่มันหนทางการเอาตัวรอดครับ เราอย่าไปซีเรียสกับมันเยอะนะครับ นี่ต้อนรับเข้าสู่ Little Nightmares part ที่ห้าครับ เมื่อกี้ลืมบอกปะวะ ใช่ไหมเออ ลืม ลืมจริง อ่า ตรงนี้นี่นะ แล้วก็โดดมาเพื่อน ไม่มั่นใจการที่จะเดินไปต่อ รู้สึกไม่ปลอดภัย อ้าว เขินเลย จะไปไงล่ะครับ อันแน่ มีของ และมันก็ไม่ได้กินเราเหมือนเดิมนะ มีเซอร์ไพรส์เราอยู่ไหมครับ ถ้ามาทางนี้ลงมานี่ก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย เอ๊ะ ประตูมีเลือด เราควรจะเข้าไปใช่ไหม รู้สึกโคตรปลอดภัยอย่างยิ่ง อึด อึด อึดสะ อันนี้โยกมานี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันห้องครัวนี่หว่า ห้องครัวก็ต้องมีตัวที่เราต้องสเตลเยอะเลย สู้ๆครับ ผมว่ามันใกล้สู่จุดจบแล้วฮะ อือหือ โอ้โห เสียงมีด อืม ลุง อะไรเนี่ย เอาแล้ว หวังว่าจะไม่มาหาเรานะ นะจ๊ะ กระป๋อง ดอกนั้นได้แค่สงสัย ได้แค่สงสัย เออ อันนี้มันมีตา ไอเวนเอ้ย เออเออเออ ได้ยิน แอบไว้ก่อน ไม่ได้กิน โอ้แล้วมานี้จริงเหรอ ไม่เจอ เอ้ยอย่า อย่าจับผม ช่วยด้วยครับ อย่าจับผมอ่ะ อันแน่ไม่โดน อันนั้นแน่ เออ อย่างนี้ก็คือแบบ ต้องจับสินะ ไม่นะ โอ้โห เราไปยัดกับปลา พระเจ้า อ๋ออ๋อ เรามาจุดไฟ แขนสั้นนะสิ ไม่ถึงหรอก ฟังเสียงหัวมัน เออ มา มา มีไม้ครับ ค่อยๆมานะฮะ มีเรามีไม้ เรามีไม้ ไปไหนดีวะ ไปไหนดีใช่ไหมอันนี้อันนี้รอด ใช่ไหม ใช่หรือเนาะใช่หรือ เราเจอถุงมันว่ะ ผมอยากแจ้งเลย ว่าอันนี้เป็นอะไร ตีอ่ะตีอ่ะ ถึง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  ผมไม่แน่ใจนะ นี่มาอยู่ข้างนี้ นี่กุญแจ เออ หากุญแจหากุญแจเร็ว หากุญแจหากุญแจ หากุญแจไปไปได้อย่างไร ชิปเออ ไล่ครับขึ้นไปเรื่อยนะฮะ กุญแจต้องอยู่ไม่ไกลโอ้โหต้องย้อนไปอีกแล้วเหรอ เหนื่อยใจมากเลยรู้ไหมในการย้อนสอนกลับไปเนี่ยฮะ เอ๊ะ แล้วทางนี้จะมีกุญแจไหมอะ ขึ้นชักโครก ขึ้นไปอีก เห็นรองเท้าไหมครับเท้าย่อ จุดไฟ เอาอยู่นี่ เอ๊ะ ขอเช็คก่อนนะครับ มันมีอะไรให้เราเล่น ยังไม่ไป ไม่หล่นว่ะ ผมว่าอันเนี้ยมันต้องทำให้หล่น มีกุญแจไหม ไม่มีว่ะ ตู้เปิดได้ไหม ไม่ได้ครับ ตรงนี้น่าสนใจละ ถ้าตรงนี้ พอเปิดตรงนี้ อ้าว ไปไหน <coughs> เอาละเว้ย ที่ลงมาแล้วจะขึ้นไปข้างบนยังไง อ๋อ กลับมาห้องเดิมนี่เอง และแล้วเราก็ต้องมาห้องนี้ครับ เฮ้ย มีคนหลับอยู่นี่หว่า โรฮา มีคนอยู่ไหมครับ โอ้โอ้อย่า อย่าส่งเสียง นี่ไงเปิดไฟแล้ววะ แล้วกุญแจอยู่ไหนล่ะ นั่นสินะ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ นี่ฮะ กุญแจ ผมเดินข้ามไปได้อย่างไรเนี่ย ผมอยากรู้ นี่แหละ ปึ๊บ นี่แน่ นิดนึง โยกไปฮะ โยกไป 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 เก็บ แล้วก็ แอบซะ มีฮะ ทางเดียวครับ เรา เราต้องลงลิฟต์อีกรอบหนึ่ง เราต้องลงไปทางเดิมนะเนี่ย เพื่อที่เราจะได้หาทางออกสักที อืม ซึ่งความเงียบนั้นมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว ต้องค่อยเดินนะเนี่ย เผื่อเจอใครอยู่ในตู้ โอ้โห อยู่ใกล้ด้วย แล้วเรารีบไขแล้วก็ใกล้ไปถึงนะครับ แล้วเขาจะชนะนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราคงต้องรอมันใช่ไหมฮะ ใจเย็นเนาะ วิ่งมาแล้วแล้ว ให้มัน ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า เราจะได้เดินยาวๆ เจออย่างนั้นสินะ นะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะ เออ มีเสียงประตูไหม ผมว่าจะไม่มีใครตามเรามานะ ทางนี้มีมีดว่ะ เพราะว่ามันมีสองเชฟนี่ใช่ไหม แล้วก็เหลือประตูเดียวครับประตูหน้า โอเค ประตูหลอก ตรงนี้ก็น่าจะไปไม่ได้แล้วล่ะ กว่าจะได้กุญแจนี่โคตรลำบากเลย อึดอึด อึดโอเค มีข้างบนครับ ไม่ต้องห่วงครับ มีข้างบน มีข้างบนใช่ไหม เราจะลงไปในสาม สอง หนึ่ง นี่มันห้องหั่นเนื้อนี่ว่ะ ผมว่าเราควรจะเอาไม้ออกใช่ไหม ไม่ ไม่ต้องหรอกเนาะ อืม จริงๆนะ แล้วเราก็จะไปอย่างนี้จริงเหรอเดี๋ยววะ โยก เอ๊ะ แค่โยกอย่างนั้นเหรอ ไปหานู้นยังไง ย่อแปะ ก็ไม่ถึงครับ ขึ้นถังนี้ถึงไหม ก็ไม่ถึงอ่ะ โต๊ะได้ไหม อ๋อ น่าจะไม่ได้ ถ้าเรา อ๋อ มีนี่ว่า มีที่โยก โอ้โห แล้วก็บิดมันลงมา โคตร โคตรประยุกต์การเอาไส้กรอกนะครับ อ๋อ บิดไม่พอต้องขยับนั้นอีก อึด เปะ เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อ ไม่ได้การครับ ดูท่าต้องไปหาไส้กรอกเพิ่ม โดยการที่ขึ้นทางนี้ไปอย่างนั้นหรือ นี่ ผมจะเอาเนื้อมาจากไหนวะ เราต้องหาเนื้อครับ ถ้าเราลง เราจะตายนะครับ ถ้าเนื้อนี้ไปได้ไหม เหมือนเห็นน่ะ เหมือนเจอ เหมือนเจอ ยังไง อันนี้มันไถไปได้นะ ไถเนื้อแอะ แล้วเราก็ลากเนื้อมาครับ เดี๋ยวเราตกเครื่องบดตายนะ ใจเย็น เพราะฉะนั้นเราต้องเตะ เตะเนื้อ ปุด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  ว่าแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ว่ามันมีทางลับแล้วนะ มันต้องมีทางไปต่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไปต่อได้ใช่ไหม ดึง นี่ It is a เครื่องปั่นไฟ อย่า นี่ครับ มีเกชาด้วย เอาแต้ม โอเค ไม่น่าจะมีอะไรครับตรงนี้ เฮ้ย ว้าว จะเป็น มามันขึ้นมาทางนี้ แย่ เราจะต้องรีบไปหั่นเนื้อนะครับ เพื่อที่จะได้หาทางออกกันสักทีพระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่เนาะ อ๋อ ทางนี้ เรากลับบ้านอย่างปลอดภัย เราจะเอาเนื้อมานะครับ เพื่อเอาเนื้อมาปั่นเป็นไส้กรอกยาวๆ เสร็จแล้วเราก็เจาะเอาไส้กรอกนั้นน่ะ อ่า มาใส่ มาใส่เครื่อง เครื่องบด เครื่องบด บดบ้าแล้วเครื่องบดนะ โดยการดึงประตูมาก่อน มันจะเริ่มหล่นมาหล่นนะ จะได้ไส้กรอกที่ยาวขึ้น สองท่อน สามท่อน ได้สองท่อนว่ะ พอไหมอะ ไม่พอครับ ยังไงต้องหาท่อนที่สามใช่ไหม ฮัลโหลครับ โยกไป โยกไป <coughs> แปะ โอ้โห เกือบแตก ไอ้บ้า มา ดึงมันไม่เหมือนเนื้อเลยวะ เหมือนอะไรสักอย่าง เหมือนก้อนเนื้อคนน่ะ ไม่ใช่คนอย่างจริงนะ เหมือนคนในเกมอะไรเงี้ย เลยเพื่อน หมุนมาอีกหนึ่งชั้น ได้ไส้กรอกสามสเต็ปนะครับ เดี๋ยวเนี่ย เราต้องเบี่ยงตัวเป็นสิ่งที่ยากสุดละ จะเบี่ยงไงวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รอดได้อย่างไร โอ้ ตื่นเต้นมาก หาจุด save ก่อนนะครับ save เร็วๆเลย นี่เราต้องภารกิจล่าไส้กรอก เออ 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 โอเค ลืมกด control มันก็เลยไม่ย่อนะครับ และตรงนี้ใช่จุด save หรือไม่ น่าจะ น่าจะยังนะฮะ วิ่งรัวๆจะเจอตัวอะไรไหมเนี่ย กล่องโคตรไม่น่าไว้ใจแต่น่าเข้ามาก โอเค ดันแรงว่าตรงนี้มีที่หลบของเราหนึ่งที่ ตรงนี้มีลิฟต์ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ต้องไปหากุญแจแล้วเหรอเนี่ย เอ่อ ตรงนี้ ไอ้เจ้าไข่เมาว่าแล้วไง อือหือ มันไม่ได้มาเล่นๆ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไม่ทัน ได้ไม่ได้ ว่าแล้วไง ลิฟต์มันไม่ได้มาเล่นๆ เราก็วิ่งไป เข้าไปหลบ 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 หลบเพื่อน เออ หาไม่เจอหรอกไอ้บ้า ทำอะไร อะไรของนายเนี่ย มาเลือกเนื้อ โอ้โห ชีส เอ๊ะ แล้วอย่างไรต่อ เอ๊ะ มือค้าง <laughs> มีมือค้างด้วยว่ะ โอเค เราคือผู้รอดชีวิตใช่หรือไม่ เพราะเราขอขึ้นลิฟต์ก่อนนะ บ๊ายบาย อันแน่ ได้ยิน ได้ยิน มันต้องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลยว่ะ นี่คือทางหนีทีไล่ของเรา ใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นมา เออ เจ๊ไม่ได้กินผมหรอก ผมหาที่หลบอยู่ แหมแหมแหม ตามบทแล้วต้องทำอะไรตกใช่ไหม เพราะว่าไม่งั้นผมจะเข้าประตูนั้นไง นั่นไงครับ เอ้า ไอทำไมไม่บ้า ไอ้ป้อ เอาแล้วกุญแจดอกที่สอง นี่แหละ ฉันจะตามแกมา เอาละครับ คุณผู้ชมครับ ไปกันต่อใน part หน้านะครับ สำหรับ part หน้าจะมาเอากุญแจดอกที่สองนะครับ สำหรับสำหรับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ Thanks for Watching ครับผม ละ